เอา
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทาสีจริงกัน
สวัสดีวันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์ของดิฉันคือ นี่แหละค่ะ อ๋อทาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ทำไมทะลุวะ มันทำไมแดงทะลุอ่ะ แสดงว่าใสไป เราไม่ได้พ่นครับ
ทำไมต้องทาแล้วก็ทาสีแดงไปแล้วไม่ใช่หรอ
มันเป็นรองพื้น
อ๋อรองพื้นเอ้ยมีรองพื้นด้วย
กันไง ทาถังน้ำมันทาอะไรมันก็ดี อันนี้มันไม่ได้พ่นมันเลยเป็นลาย แต่ก็ช่างมันหรอก โอ้ ผมจะเมา
ไม่ใส่ผ้าปิดปาก
ดมตดตัวเองยังเหม็นกว่านี้เลย
<laughs> โอ้เหม็น
ถ้าไม่ทาไว้มันก็จะเป็นหลุมอ่ะ เหมือนผิวหน้าเลยคุณผู้ชม เป็นสิว
ผิวหน้าคุณอะ
จะต้องรักษาไว้หน่อย นี่ โอ้สงสัยต้อง2 รอบแล้วมั้ง ไม่ต้อง
หมายังเหม็นนะเอ้า
มายังอยู่ไม่ได้
โห แล้วนับภาษาอะไรคน น่าได้ยินเสียงหมาไหม
ดีแต่ลมมันพัดไปไม่งั้นร้านค้าแถวนั้นด่า ผ้าอย่างนี้กว่า นี่ ทาไปเถอะ
ไม่ค่อยเทเลย
แล้วเราก็ไม่มี ตังค์ไปซื้อใหม่แกะกล่องนะครับ
อันนี้คันนี้ซื้อมาจากไหน
นี่จ้ะเฮ้ย มันทำไมย่นวะ สียังไม่แห้งหรือเปล่า
เอาทาเองงงเอง
สียังไม่เข้ากัน มันยังไม่อันนั้นพอหรือเปล่า แต่มันโดนน้ำมัน มันสด น่าจะโดนน้ำมันสด ลองดู
ไม่ราดเลยอ่ะ แบบราดแล้วค่อยๆเกลี่ยๆอย่างเงี้ยไม่ได้อะ
มันจะหนาเกินไป จริงต้องพ่นโอ้สีหลุด โอ้ไม่ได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 ้ ต้องให้มันแห้งก่อน
มันยังไม่แห้ง
สีย่นเลย
รอพรุ่งนี้อีกวันนึง
ปล่อยเป็นอาทิตย์ก็ได้ มันยัง มันโดนน้ำมันทินเนอร์นะ มันโดนเข้าไปนะ นึกว่าแห้งแล้วจะทาได้เลยไม่ใช่ ตายแล้ว
เสียของแล้วเอาเล่นอีกแล้ว
เอาไปโลด โซ่ก็บางละ
อ่ะแล้วโซ่ที่ซื้อมา
โรลเลอร์นี่
โรลเลอร์อ๋อไม่รู้อ่ะ
ยังไม่เปลี่ยน
เอาไหมไม่เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้
ช่างไม่มา
ช่างไม่มา นึกว่าซื้อมาทิ้งมาคนอันนั้นเท่าไหร่นะ
ไม่รู้จำไม่ได้ละนานมาก เอาไว้ก่อนมันย่นละ
เอา สรุปว่า
เบรกไว้
<laughs>
เก็บไว้ก่อนโอ้ย
ได้ยังไม่ถึงครึ่ง
มันหด เดี๋ยวมันจะร่อนนะ ต้องอันนี้มันแห้งไม่สนิทให้มันเข้าเนื้อมันไปเลย
งั้นก็ลงแค่นี้แหละ
เอา ไว้ก่อนคุณผู้ชม
ผู้ชม
ดู บุ้งกี่อะไรเนี่ย มันไม่ใช่ ของ200เปล่า
มั่วเละเทะหมดอะ ทาอะไรก็ไม่รู้มั่วเละเทะไปหมด เนี่ยดู เหมือนเด็กอะ อันนี้คันหนึ่งนั่นคันหนึ่งนู่นคันหนึ่งปึ๊บนี่อีกคันหนึ่งสีฟ้านี่อีกคันหนึ่ง ปึ๊บอันนี้อีกหนึ่งคันแล้วก็อีกคันหนึ่งอันนี้ขายใช่ไหม
ขาย
ขาย
ใครสนใจเอาไปถวายวัดบอก
ใครสนใจ ตามนั้นค่ะ มีคนบอกว่าขาย และปิดคลิปแค่นี้แหละ บายบาย